สวัสดีครับหลังจากที่ไปฝึก 30,000 ไมล์เสร็จ ตอนนี้กลับมาแล้วฮะ ตอนนี้อยู่ในรถครูฝึกที่ฝึก PSD นะครับด้วยความคิดถึงก็แวะมาหา มาทำความสะอาดในรถให้ จากวันที่มาเรียน เพื่อที่จะเอาใบขับขี่ที่นี่ ผมเรียน 3 สัปดาห์ กับอีก 3 วัน ก็สอบได้ใบขับขี่สอบครั้งแรกก็ผ่านเลย ทีนี้ก็รอครูฝึก DNT outside ข้างนอกนะครับ ฝึก on the road 30,000 ไมล์ออกไปฝึก August วันที่เดือนสิงหาวันที่ 26 ฝึกเสร็จเดือนสิงหากันยาตุลา ตุลาวันที่ 20 21 31,594 ไมล์นะครับ ก็ออกจากรถ truck ครูด้วยความโชคดีก็เลยคือ fleet manager ให้กลับไปที่บ้านที่แอตแลนตาจอร์เจีย แล้วก็ไปเอารถที่มีคนเขาลาออกแล้วก็จอดรถไว้ที่นั่น แล้วให้ขับกลับมาที่สปริงฟิลด์มิสซูรีนะครับขับมาถึง ขับมา 2 วันจอดนอนพักที่มิสซิสซิปปี1วัน แล้วก็ขับต่อมาที่สปริงฟิลด์แล้วก็เอารถไปคืนเขาแล้วก็เช็คอินเข้าโรงแรมพรุ่งนี้ก็จะอัปเกรดตอน7โมงเช้านะครับ fleet manager ที่ผมบอก ก็เลยมาแวะมาที่รถครูมาดูมาทำความสะอาด ไปนั่งลองดูมาหมดแล้วก็รถใหม่สวยๆ ทั้งนั้นนะครับ Peterbilt Freightliner International แต่ใจคือเราชอบ Peterbilt เพราะว่าเราคุ้นเคยชินไม้ชินมือกับมันนะครับ ขับชินแล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยก็เลยวันนี้ฝนตกด้วยแหละนะวันนั้นคลิปแรกก็คือฝนตกเหมือนกัน ไม่ได้ออกไปไหนพอดี <laughs> วันนี้เราเข้ามาหลบฝนในนี้ก็เลยอัดคลิปไว้ส่วนรายละเอียดก็คือจะไปอยู่ในอีก Facebook หนึ่ง ตอนนี้ก็คือหลังจากที่มาเรียนมาจากบ้านสรุปแล้วก็คือประมาณ 2 เดือน เออ 3 เดือน 3 เดือน มาเรียน 3 อาทิตย์ 3 วัน แล้วก็ฝึกงานปุ๊บ จนถึงตอนนี้ก็คือเกือบประมาณ 3 เดือนนะครับ เกือบประมาณ 3 เดือน ไม่ 3 เดือนมากก็ประมาณ 3 เดือน ก็ฝึกเสร็จ ก็รออัปเกรด ไม่แน่ใจว่าจะได้รอรถนานแค่ไหน แต่ถ้าได้รถแล้วก็จะมาอัปเกรดอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นอัปเกรด แล้วตัวเองก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเขาทำอะไรบ้าง โอเคนะครับ ตลอดทั้งการฝึก ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ นอกจากซื้อข้าวกินนะครับ ตอนมาเรียนเป็นนักเรียน มีให้ยืมใช้อาทิตย์ละ 200 เหรียญ ตอนไปฝึกงานให้ค่าจ้างอาทิตย์ละ 900 เหรียญนะครับ นี่ก็คือค่าใช้จ่าย ปัญหาหลักๆที่ทุกคนกังวลก็คือ 1 รายได้ 2 กลับบ้านบ่อยไหม ถ้าคนมีลูกมีครอบครัวทำใจนะครับ ไม่ค่อยได้กลับบ้าน ช่วงฝึกงาน พยายามฝึกให้เสร็จแล้วค่อยกลับบ้านทีเดียว เวลามีรถเองแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ความคิดถึงบ้านแล้วก็สู้กับ mental problem ของตัวเองนะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ สวัสดีครับ